ส้มถูก เนี่ยถูกแม่งดูเห็นไหมเนี่ยถูก อย่างนี้มันจะแกะยังไงได้วะเนี่ย แกะตรงไหนเนี่ย อ้าว ที่แกะก็ไม่มี
ก่อนที่จะไปดูคลิปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่ง ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก MJ639 นะครับ
โอ้ยเช้าแล้วอากาศดีจริงๆเลย อ้าวลูกๆเด็กๆทุกคน ใครอยากกินอะไรบ้างเย็นนี้เดี๋ยวพ่อจัดให้พิมอยากกินอะไรลูก
หนูอยากกินไก่ KFC
เราอยากกิน KFC เอาแล้วไอ้ส้มเราอยากกินอะไรลูกส้ม
อยากกิน หมูกระทะหมูกระทะ
อ้าวเดี๋ยวเย็นนี้4 โมงเดี๋ยวจัดให้เลย ใครอยากกินอะไรบอกป๋าเดี๋ยวป๋าเลี้ยงเอง
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้ง6ท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้ว ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ รางวัลที่1งวดวันที่1ตุลาคมพุทธศักราช2563เลขที่ออก8 3 7 8 9 3 8 3 7 8 9 3
ส้ม ถูก เนี่ยถูกแม่งดูเห็นไหมเนี่ยถูก ถูกหวยแดกถูกแดกแล้วแม่ง ถูกอีกแล้ว
พ่อไหน KFC ของหนูอ่ะ
KFC เหรอเอาได้จัดไปนี่ KFC มาม่าน้ำข้นกับ KFC เอาไป KFC กับมาม่า เนี่ยแค่นี้แหละเพราะว่า มันไม่ถูก
โห
เอา แล้วชาบูล่ะ
เอาของหนูอ่ะของหนูชาบูอ่ะ
นี่ไงชาบูหมูกระทะใช่ไหมนี่ไงมาม่าหมูสับเอาไปเลย
ใช่ โอ้ย
เนี่ย แล้วของพ่ออะไรรู้ไหม
อะไร
ของพ่อแม่มึงสั่งบอกเลย วันนี้ไปนอนนอกบ้านแล้วกินข้าวกับ ปลากระป๋องมาไปกินอะไรอย่างอื่นพ่อต้องไปกินข้าวปลากระป๋องวันนี้ โอ้ย
เซ็งเลย
เดี๋ยวไปกินกันปะเพื่อนๆไปดูว่าผมกินข้าวปลากระป๋องเป็นยังไง วันนี้ เมียไล่ออกมากินข้าวนอกบ้าน มันบอก ดีแล้วว่าจะต้มลอตเตอรี่ให้กินแต่นี่โชคดีหน่อยได้วินปลาป๋องเอ้า ได้แก่ไงวะเนี่ย ไม่แก่ไงปลาป๋องเนี้ย ตาย ไม่มันจะแก่ยังไงวะเนี่ยพัน อย่างนี้มันจะแก่ยังไงได้วะเนี่ย แกะตรงไหนเนี่ย อ้าว ที่แกะก็ไม่มีตายแล้ว โอ้ อย่างนี้เราใช้ช้อนแกะ นี่เลย โอ้ ปลากระป๋องทำ ไม่มีที่แกะโอ้ตาย ยากเย็นจริงๆเนาะไม่ถูกหวยเนี่ย ทำอะไรมันก็ยุ่งยากไปหมด อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ทีหลังอ่ะบอกบริษัทเลยนะให้ทำที่เปิดคนกินกินยาก บางคนเขาแกะไม่เป็นก็ยุ่งเลย มากินปลาไปกินข้าวครับไอ้ จะมากันทำไมเนี่ยกูโดนไล่มามึงยังมาตามกูมาอีก เนี่ย กุ้มใจนะเนี่ย แต่อร่อยดีเหมือนกันนะเนี่ยปลากระป๋องนะ อร่อยเนาะ บรรยากาศชิวเพื่อน ดูท้องฟ้า ท้องฟ้าสายลมแสงแดด ยามเย็นเป็นไงบ้างเพื่อน บรรยากาศดีไหม ช่วงเย็นบรรยากาศดีนะเพื่อน เดี๋ยวคืนนี้ผมต้องนอนข้างนอก
Okay.
กินข้าวปลาป๋อง วันนี้ หูฉลามไม่ได้กิน KFC ก็อดหมด ว่าจะพาไปกินหูฉลามน้ำแดงกับปูอลาสก้าแล้วหน่อย อดแดก ปลาป๋องมาก่อน แซ่บ นัว ถ้าเกิดมีหอมทั้งหน่อยนะ พริกนะ มะนาวบีบ โห ยอด เพื่อนก็อย่าลืมให้กำลังใจผมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวคืนนี้ผมจะนอนที่นี่นะครับ เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับโอเคครับ สวัสดีครับ